สำหรับคนที่ชอบดูดวงนะคะ มีแอปพลิเคชันซินแสบาร์โค้ดมานำเสนอค่ะ ซึ่งสามารถเช็คชะตาชีวิตได้ในทุกวันนะคะ เหมือนมีซินแสเป็นเพื่อนให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งข้อที่ดีนะคะ ข้อดีก็คือ 1. ใช้ดูดวงชะตาในแต่ละวันได้ชัดเจนและแม่นยำมากนะคะ 2. ดูดวงเฉพาะเจาะจงนะคะ จากวันเดือนปีเกิดของเราเท่านั้น คือเป็นดวงชะตาเป็นบาร์โค้ดของเรานะคะ แล้วยังสามารถที่จะดูประจำวันนะคะ ประจำเดือน หรือรายสัปดาห์ รายปีได้นะคะ สามารถบอกได้เลยค่ะ ว่าในช่วงเนี้ยเราเป็นอย่างไรนะคะ มีดาวดวงไหนเข้ามานะคะ มีดาวดวงที่ 1 ดาวอาทิตย์ในช่วงนี้ ดาวที่ 4 ดาวพุธนะคะ ก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะคะ สามารถที่จะอ่านได้อย่างละเอียดเลยทีเดียว แล้วต่อมานะคะ ก็คือว่าเช็คสีเสื้อประจำวันได้นะคะ ในแต่ละวันเช่นวันนี้เราควรใส่สีอะไร อันนี้เป็นสีเสื้อของเราเฉพาะเราเท่านั้นเลยนะคะ แล้วยังสามารถเช็คเป็นรายสัปดาห์ได้ด้วยนะคะ ว่าควรจะใส่สีอะไรเตรียมเสื้อผ้าไว้ได้เลยนะคะ ในแต่ละวัน แล้วต่อมาค่ะ สามารถดูกราฟชีวิตในแต่ละวันได้นะคะ เด่นเรื่องไหนดีเรื่องไหนนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ดีเรื่องการเงินความรักสุขภาพ แล้วก็ควรระวังเรื่องไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะมีโชคลาภลงมานิดนึง หรือถ้าควรระวังมากๆ จะเป็นตัวสีส้มหรือสีแดงเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังสามารถที่จะเปิดไพ่ประจำวันได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดได้ทุกวันเลยค่ะ และได้สะสมคะแนนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราได้การ์ดที่เป็นบวกนะคะ หรือการ์ดที่มีความหมายดีเราก็จะได้คะแนนเพิ่มนะคะ สามารถนำคะแนนสติเนี่ยนะคะ ไปสะสมไว้ทำบุญหรือแลกวันก็ได้นะคะ ในทุกๆวันเลยทีเดียว ต่อมาค่ะ คือสามารถทดลองใช้ได้ก่อน 30 วันเลยนะคะ แต่นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นดวงดาวเลยนะคะ ถ้าเรามากดตรงแจ้งเตือนตรงเนี้ย ก็สามารถเห็นดวงดาวค่ะว่าเราควรจะระวังยังไงนะคะ มีดาวอะไรที่จะต้องย้ายเข้าย้ายออกและดาวดวงไหนมีอิทธิพลอย่างไรกับเราบ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีเมนูหน้าหลัก มีหน้าโปรไฟล์ แจกวันด้วยนะคะ ซึ่งสามารถแจกวันแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็จะแจ้งเตือนมาทางไลน์นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทดลองใช้ฟรี 30 วัน ไม่มีการเรียกเก็บเงิน เมื่อเพื่อนๆได้แอดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ เราสามารถคลิกเพิ่มเพื่อนแล้วก็คลิกเข้าไปที่แชทตรงนี้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะบอกได้เลยค่ะว่า ถ้าคลิกไปปุ๊บ ก็มีรหัสนะคะ สามารถเติมรหัส ART 953935 นะคะ สามารถติ๊กตรงนี้ว่าใช้ฟรี 30 วัน แต่ถ้าไม่มีโค้ดก็ใช้ฟรี 7 วันค่ะ เพื่อนๆสามารถเติมวันเดือนปีเกิดได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ใช้ฟรี 30 วันค่ะ ไม่มีการเรียกเก็บเงินก่อน ไม่ต้องกรอกข้อมูลบัตรนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ และอยากบอกเพื่อนๆว่าเอาไว้เป็นทางเลือกในการดูชะตานะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกกดลิงก์นะคะ สามารถสแกนบาร์โค้ดได้ค่ะ ก็ดูดวงฟรี 30 วันนะคะ ก็สามารถสแกนและพิมพ์โค้ดได้เลยนะคะ แล้วบอกได้เลยนะคะว่าความแม่นยำของแพลตฟอร์มซินแสบาร์โค้ดเนี่ยได้ทำนาย และก็มีความแม่นยำค่อนข้างสูง แล้วอาร์ตก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดเห็นใต้คลิปนี้สามารถสแกนก็ได้ หรือสามารถที่จะกดลิงก์นะคะ เพื่อทดลองใช้ฟรี 30 วันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ